ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำ challenge นะครับ มีคอมเมนต์บอกมาว่าอยากให้ผมลองเล่นโดยที่ห้ามปั๊มยาเลย ยากเหมือนกันนะครับ แต่ยังไงจะลองดูนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากเติมเงินเกม PUBG Mobile นะครับ อย่าลืมนะ เติมได้ที่ RichMan Shop เลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใหม่ด้วยนะครับ เติม 349 บาท รับเพิ่มไปเลย 84 UC เติม 819 บาท แถมไปอีกนะครับ 98 UC เกือบ100เลยนะ ลงมาเจอปืนเลยนะครับ ประเด็นคือไม่เจอคนเลยนะ ไอตอนเจอคนเยอะๆเนี่ย หาปืนไม่ได้เลย บ้านทางขวาครับ มีเสียงเท้านะ เดี๋ยวเรามาจอดเล่นที่ตึกนี้นะครับ ผมว่าเขาไม่น่าจะอยู่คนเดียวนะครับ เราขึ้นที่สูงเช็คตำแหน่งของศัตรูก่อนนะครับ พยายามดูให้ดีๆก่อนนะว่าเขาอยู่กันกี่คนน่ะ เป็นบ้านเยอะๆแบบนี้อันตรายนะครับ เฮ้ย เจอแล้วครับ ผมคุมปืนไม่อยู่นะ นิดเดียวเองอะเมื่อกี้ เฮ้ย ข้างหน้าเรา เกือบไปนะครับ พยายามวิ่งเข้าที่กำบังไว้นะครับ เก็บเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าเราไกลๆนะครับ เราวิ่งเข้าตึกไปนะ พยายามอย่าวิ่งอยู่ด้านนอกนะครับ ใช้ยาปั๊มเลือดไม่ได้แบบนี้ผมต้องปั๊มน้ำให้เต็มหลอดไว้นะครับ เลือดเราจะได้เด้งตลอดนะ ซ้ายครับ ขวาด้วยนะ ตรงประตูเข้ามาแล้วครับ ตัวนี้บอทนะครับ ข้างหน้าเราครับ เฮ้ย โอ้โห เกือบไปนะครับ เราขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งดีกว่านะ มีเสียงเท้าทางซ้ายนะครับ ทางขวาก็มีนะ ด้านหลังเรา วิ่งมาชิดแล้วนะครับ เวลาเราจะกันตึกแบบนี้ เราสามารถใช้ระเบิดปาดักไว้ได้นะครับ รอฟังเสียงเท้านะครับ เหมือนเขาจะไม่ขึ้นมานะ เฮ้ย โอเค เสียงปืนข้างหน้าเราเลยนะครับ เขายิงใคร เอ้ย มีเสียงเท้า มาแล้วครับ ใกล้เราเลย ข้างหน้าครับ ตรงกำแพงเลย มีตัวชิดครับ เอ้า ทำไมเดินอย่างนั้น เอ้า เดินแบบนี้ทั้งคู่เลยนะครับ ยิงฟรีอีสปอร์ตเลยนะ เวลาเราขับรถคนเดียวนะครับ ก็พยายามหมุนกล้องดูรอบๆทางด้วยนะ เอ้า นี่ครับ พอหมุนดูรอบๆทางชนต้นไม้เลย อายเลยนะครับ เฮ้ย ข้างหน้าเราครับ เสียงบักกี้นะ น่าจะมี2คนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจอดเล่นตรงนี้นะ เฮ้ย โอ้โห นิ้วผมลื่นอ่ะ เขาจอดนะครับ วิ่งมาละ อยู่ตรงต้นไม้ข้างหน้านะครับ เฮ้ย เพื่อนเขาวิ่งอ้อมขวามาแล้วครับ เสียงปืนใครอ่ะ ยิงเหมือนบอทเลยนะครับ เนี่ย เอ้า เขายิงอีกคนนึงน็อกไปแล้วครับ ไปแล้วครับ จังหวะนี้แหละ โอเค ตายเลยนะครับ แล้วคนที่เขายิงทีละนัดเมื่อกี้นี่คนหรือบอทเนี่ย ต้องคอยระวังนะครับ บางทีเจอคนที่ชอบยิงเหมือนบอทอะแล้วล่อให้เราไปสุดท้ายแล้วกลายเป็นคนนะครับ ยิงเราตายเลย อันนี้บักกี้นะครับ เฮ้ย นั่นไง ผมว่าน่าจะบอทนะ มีเสียงปืนทางซ้ายครับ เสียงมาจากแถวๆใกล้ๆบ้านตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เจอแล้วครับ เขาน่าจะยิงกับคนที่อยู่ในบ้านอยู่นะครับ เรียบร้อย โอเค ตามไม่ได้แล้วนะครับ ผมว่าต้องมีตี้ที่อยู่ในบ้านด้วยแน่เลยนะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นคนแวบๆเลยนะครับ เราขยับเข้าไปใกล้กว่านี้อีกหน่อยนึงนะ นั่นไง เห็นหัวมาแล้วครับ นี่ครับ มีเสียงปืนในบ้านนะ น่าจะเป็นมินิเก็บเสียงนะครับ คนข้างหน้าเราเขาไม่โผล่มาเลยนะครับ ผมว่าเดี๋ยวเราขยับเข้าไปใกล้กว่านี้ดีกว่านะครับ แน่ยิงแล้วก็หลบนะ ไม่ยอมโผล่มาเลยอ่ะ เฮ้ย เขาวิ่งไปทางซ้ายแล้วครับ ไปครับ ตามเลยนะ เดี๋ยวเราอ้อมไปเล่นทางซ้ายนะครับ มันจะมีเนินที่เล่นได้อยู่นะ เอ้ย เขาบวกกันแล้วครับ เนี่ยครับเนินตรงนี้เล่นได้นะ โอ้ยิงกันใหญ่เลยอะเจอแล้วครับ นิดเดียวเองอะ เราขยับเข้าไปชนบ้านเลยดีกว่านะครับ เขาน่าจะอยู่บ้าน2ชั้นระเบียงทางขวานะครับเดี๋ยวเราขับรถอ้อมซ้ายไปจอดตรงบ้าน2ชั้นทางซ้ายนะ เสียงเท้าอยู่บ้านตรงข้ามเราเลยนะครับ เหมือนเขายังบวกกันไม่เสร็จเลยอ่ะมีเสียงระเบิดนะครับวิวดูก่อนนะ ฟังจากเสียงเท้าแล้วเขาน่าจะอยู่ครบตี้เลยนะครับ เฮ้ยวิ่งอ้อมขวาไป1คนแล้วครับ เดี๋ยวผมอ้อมไปดักทางขวานะ พยายามเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดนะครับ ยิ่งเขาอยู่กันหลายคนแบบนี้ เราต้องพยายามเปิดน็อกเขาให้ได้1คนนะครับ ถอยออกมานิดนึงนะครับเผื่อเขาอ้อมมาทางขวานะ ไม่น่ามาแล้วนะครับ ไปไหนละ นี่ไงครับอยู่ชั้น3นะ มาเดี๋ยวเทพมั่วระเบิดจัดให้ นี่ไง อย่างฟุกเลยครับผม มีเสียงเท้านะครับ เขาน่าจะมีเพื่อนคอยชุบให้อยู่นะ เดี๋ยวผมยัดไปหลายๆช่องเลยนะครับเผื่อจะฟุกโดนอีกทีนึงนะ จบแล้ว หมดแล้วนะครับ ไม่โดนเลยนะ ยิงอะไรเพื่อน เดี๋ยวเรารอจังหวะนะครับ มี2คนผมไม่กล้าขึ้นไปชาร์จนะ รอจนลากงอกแล้วนะครับเขายังไม่ขยับเลยเฮ้ยนี่ไง โอเค เอาคานออกมาทำไม เรียบร้อย ผมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะคานออกมานะครับน่าจะคานเลยอ่ะ เหลือ2คนนะครับบ้านตรงข้ามเราเลย นี่ไงโหหลบทันนะครับเกือบไป เหมือนเขาจะไม่มีหมวกด้วยนะ ใจเย็นๆนะครับ ผมปั๊มยาไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆดูค่อยๆเล่นนะครับ ผมอ้อมขวาไปดีกว่านะครับ อ้าวจะคลานไปไหน โอเคตายเลยนะครับ เจอแล้วครับหมอบอยู่ชั้น3นะไม่มีหมวกด้วย เอ้าสโคปหายเฮ้ยระเบิดหลบก่อนครับ โอเคหัวแตกเลยนะ ซ้ำเลยนะครับ เอ้าไม่โดนเฉยอะไม่เท่เลย เหลือคนเดียวแล้วนะครับ เขาอยู่ด้านบนนะครับโอ้โหเอารถอัดไว้อย่างนี้ขึ้นไม่ได้นะครับ ผมรอมาประมาณ2ชั่วโมงแล้วนะ เขาไม่ขยับเลยอะ วงจะบีบแล้วนะครับผมว่าเราเข้าวงดีกว่านะ เอ๊ะ ยิงยางรถก่อนนะครับ ให้เขาวิ่งเข้าไปนะ วงไกลด้วย นายต้องวิ่งแบบพี่ตูนแล้วล่ะ เฮ้ยทางขวา นั่นไงครับเขาวิ่งอยู่ ไปไหนละ ขยับไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันเนินบังนะ เจอแล้วครับ วิ่งเพลินเลยนะ วงบีบแบบนี้โรงเรียนมีคนแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมขับรถวนดูรอบๆหน่อยนะ เช็คดูนะครับว่ามีคนหรือเปล่า นี่ไงมีเสียงเท้าโอ้โหยืนงั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น วงหนีนะครับเดี๋ยวเราขยับไปเล่นที่จิ๊กซอว์นะ วนรอบเดียวนะครับรถจะระเบิดแล้วอ่ะ โอเคเราขึ้นไปเล่นชั้น3นะครับ ในตึกไม่น่ามีคนนะครับถ้ามีคนเนี่ยเขาน่าจะยิงรถผมระเบิดไปแล้วนะ เฮ้ย ที่โรงเรียนเหมือนเขากำลังจะเอารถออกนะครับ นิดเดียวเองอ่ะ เขาเห็นผมแล้วนะครับมีคนขับรถดาเซียสีแดงเข้ามาเสริมด้วยนะ ตัดรถเขาก่อนนะครับ ให้เขาเอารถเข้าไม่ได้นะ ยังเหลือสีแดงอีกคันหนึ่งนะครับ เฮ้ย บนเดินทางซ้ายครับมีคนนะใช้ A ดับด้วย ต้องคอยระวังนะครับ เดี๋ยวโดน A ดับยิงหัวแตกไม่รู้ตัวนะ รถอีกคันหนึ่งมันบังอยู่อ่ะผมไม่กล้ายืนยิงค้างนานๆนะครับ กลัวโดนเอดับสอยหัว อยู่ไหนเนี่ยคนใช้เอดับ ผมว่าเนินข้างหน้าผมนี่แหละ แต่ยังไม่เห็นเลยนะครับเฮ้ยเขาปูสโมกแล้วเตรียมจะเข้าวงแล้วนะครับตี้ตรงโรงเรียนน่ะ ไม่ตกรถนะครับ โอ้โหลมล้วนๆ เฮ้ยทางซ้ายมีคนวิ่งขึ้นไปครับ ไปไหนละ โอเค เอ้ยโอ้โหหลบก่อนนะครับ ผมปั๊มเลือดไม่ได้นะ เดี๋ยวขอกินน้ำกินยาก่อนนะครับ จะคานหนีไปไหน โอเคเหลือ4คนแล้วนะครับ มงก็จะบีบแล้วเอ้ยนั่นไงผมเจอแล้ว อยู่บนเนินนะครับ เราอาศัยจังหวะนี้รีบเข้าวงดีกว่านะครับ เอ้ยโอ้โหเขาเห็นผมอะ ดีว่าโดดลงมาทันนะครับ เราค่อยๆวิ่งอ้อมซ้ายเข้าไปชิดเนินให้ได้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้เขาไม่ได้สนใจผมเลยนะ กำลังบวกกันอยู่เลยอะ อ้าวเรียบร้อยเหลือ2คนแล้วนะครับ เราใช้เนินให้เป็นประโยชน์นะครับตรงนี้เราวิวดูได้นะ มีสโมกอยู่ทางขวาครับ เหลือคนเดียวแล้วนะครับ เก็บเลยนะครับ มาชิดแล้วครับ จริงๆผมพกยามานิดหน่อยนะครับประมาณ 5-6 อันเอง เผื่อไว้นะครับถ้าเกิดว่าจังหวะไหนจำเป็นต้องใช้ยาจริงๆอ่ะผมก็จะแอบเอามาใช้นะแล้วก็เปลี่ยนคอนเทนต์ไปนะครับบังเอิญว่ามันไม่ได้ใช้ยาเลยนะ ก็เลยถือว่าผมทำสำเร็จนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ